สวัสดีค่ะ วันนี้คิดมีกล้วยงอมๆนะคะ เราจะมาทำการแปรรูปกันค่ะทุกคน เราจะมาทำ banana cake กันค่ะ ทำการบี้ค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้พี่จะใช้ไข่สามใบนะคะ ก็บี้ให้มันละเอียดนิดนึง ถ้าอยาก ถ้าไม่อยากให้ละเอียดอยากได้แบบรสชาติแบบมีเนื้ออพอเคี้ยวเข้าไปพอไอ้นี่เข้าไปแล้วมีเนื้อกล้วยอยู่ก็ไม่ต้องบี้มาก ไม่ต้องไอ้นี่มากค่ะ นี่คิดก็จะเอาประมาณนี้ทุกคน เนื้อนะคะ ตีตีไข่กับน้ำตาลให้ละลายนะคะทุกคน เนาะไข่กับน้ำตาลนะคะ จะเติมน้ำมันรำข้าว น้ำมันค่ะ จะตีอีกรอบค่ะทุกคน น้ำมะนาวนะคะที่ก็เติมมาเลยละกะเอานะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ เบกกิ้งนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะร่อนเลยค่ะร่อนร่อนร่อนเลยไม้พายคนก่อนส่วนผสมเข้ากันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เนาะ โอเค อ่าเดี๋ยวคิดจะมี on top เป็นช็อกโกแลต
Banana cake choc chip ค่ะทุกคน รอดูนะคะ เดี๋ยวอบก่อนแป๊บ
Banana cake on top choc chip.